สวัสดีครับ สวัสดีเกาะล้านนะครับ วันนี้หกมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับนี่ครับ เรามาเรือลำแรกเลยครับ ของ เกาะล้านคือมาที่หาดตาแหวนนะครับท่าหาดตาแหวน นี่ครับฟืบ
ถ้ามาทะเลนะเจอแดดแบบนี้คู่นี้ช่วยได้นะคะ
นี่ครับขายของก่อนเลยครับ อ่าอันนี้คืออะไรครับอันนี้คืออะไร
ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มมะพร้าวนะคะทาบำรุงผิวนะคะ ตัวนี้สามารถกันแดดทำให้ผิวชุ่มชื่นนะคะ ถ้ากลัวแดดไม่พอนะคะ เจอนี้เลยค่ะน้องใหม่นะคะ ครีมกันแดดตัวนี้สามารถแดดแดดแบบนี้รับได้หมดเลยค่ะ แสง ยู วี เอ ยู วี บี ใช้ได้หมดเลยนะคะ
นี่ครับเรานี้เราก็มา
เอส พี เอฟ ห้าสิบนะคะ
เราก็มากันที่เกาะล้านนะครับ นี่วันนี้บรรยากาศดีมากคือน้ำใสมากครับ เพื่อนๆ นี่เราอยู่กันที่หน้าหาดสังวานนะครับ เราก็จะมีเวลาถ่ายรูปที่นี่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเรามา ลำแรกนะครับ นี่บรรยากาศเป็นไงมั่งวันนี้คุณ
ดีมากค่ะ แดดไม่ค่อยร้อนมาแต่เช้าเสียงจักจั่นแต่เช้าเลย
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง จักจั่นแต่เช้าเลย
ค่ะ
เนี่ยครับก็จะเป็นจุดถ่ายรูป เดี๋ยวเราเดินไปหาดสังวานกันดีกว่าเนาะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย โอเคครับ